สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหนึ่งก็มาพบกับคุณครูและนักเรียนตามเคยนะคะ ในหัวข้อของ New Normal ปีการศึกษา หกสาม นะคะ เปิดเทอม หนึ่งกรกฎาคมอีกไม่กี่วันนี้นะคะ เปิดเทอมปีนี้มันช่างแตกต่างจากทุกปีซะเหลือเกินนะคะ ก็เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะคุณโควิด สิบเก้า ที่มันมาเยือนโลกเรานะคะ เขากำลังจะไปแล้วค่ะ เขากำลังจะไปแล้ว ตอนนี้เรา ก็เตรียมต้อนรับรับมือให้มันดีที่สุดนะคะ ให้มันปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูหนึ่งอยากจะคุยกับผู้ปกครองให้สบายใจนะ ผู้ปกครองรู้ไหมว่า คุณครูและก็สถานศึกษาเนี่ยเขาเตรียมการนะ อย่างดีที่สุดที่จะให้บุตรหลานของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยปลอดภัยที่สุด คุณพ่อคุณแม่สบายใจได้ คุณครูมีเพื่อนแล้วก็มีน้องสาวนะ เป็นครูเยี่ยมเขามา เขาทำงานกันหนักมากเลยค่ะ คุณครูนะ เขาเตรียมการเป็นอย่างดี จัดห้องสวยงามสะอาดนะคะ สะอาดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน ห้องอาหาร โรงอาหารนะคะ ห้องสมุด หรือว่าห้องน้ำนะคะ ทางเดินต่างๆ เป็นระเบียบสุดยอดเลย คุณ ผู้ปกครองรู้ไหม เขาจัดให้เด็กนะนั่งห่างกันมากเลย แล้วก็แต่ละคนนะก็จะมีฉากกั้นนะคะ มีฉากกั้นเป็นพลาสติกใส เวลาไปทานอาหารก็เหมือนกันนะ ห้องอาหารจะมีฉากกั้นพลาสติกใสนะคะ แล้วก็เวลาไปทานอาหารเนี่ยจะแบ่งเด็กออกเป็นหลายรอบมากเลย สามรอบได้ แบ่งไปเด็กก็จะไปทานอาหาร ไม่พร้อมกัน แล้วก็เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆนะ อย่างเด็กเล็กเนี่ย พวกเครื่องเล่นต่างๆเนี่ย สะอาดหมดจดมากนะคะ เช็ดแอลกอฮอล์ทุกอย่าง แล้วก็จะให้เด็ก ใช้เนี่ยเฉพาะการทำกิจกรรมเท่านั้น เอ่อในเด็กต่างๆเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการใช้เครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ คุณครูจะดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ขอให้ท่านผู้ปกครองสบายใจได้นะคะ เอ่อคุณครูเนี่ยก็ที่โรงเรียนก็จะมีแมสนะคะ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจได้นะคะ วันนี้คุณหนึ่งก็จะมาบอกเล่าผู้ปกครองเพื่อได้อยากให้ผู้ปกครองสบายใจว่า ลูกเราเปิดเทอมไปคราวนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้คุณหนึ่งก็มาแค่นี้นะคะ มามาเดี๋ยวคุณหนึ่งจะต้องไปแล้ว กรุณากดติดตามนะคะ แชร์ แล้วก็ Subscribe ให้คุณหนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ